นี่คือด้านซ้ายนะ
เป็นด้าน medial นะ เราจะมาดู nerve กัน
อ่า
Musculocutaneous nerve จะรวมกับ median nerve มีขนาดใหญ่
อ่า
แล้วก็ อะไรต่ออ๋อ proximal branch ของ musculocutaneous nerve
จะไปเลี้ยง
จะแทงผ่าน coracobrachialis proximal branch นะ
ไหน proximal branch วะไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่
coraco อีกด้านหนึ่ง
อันนี้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ ขอโทษค่ะ
อันนั้นคือ proximal branch ของ musculocutaneous nerve
ไปเลี้ยง coraco มี
จะไป coracobrachialis
coraco
อ่าฮะ
ต่อมาจะเป็น distal branch อยู่ด้านล่างของ biceps brachii
นี่ อันนี้
นี่ biceps
อันนี้ distal
distal branch ของ musculocutaneous nerve ต่อมาก็หา
อ่า
radial nerve ซึ่งไปเลี้ยง triceps ทั้งสี่เป็นเส้นหลัก
Radial nerve
radial nerve
แล้วก็ทะลุออกมาด้านนอกเป็น superficial branch
triceps ทะลุมาด้านนอก ทะลุออกมาด้านนอก
ที่อยู่บน extensor carpi radialis
superficial branch นี่
superficial branch นะ
superficial branch
superficial branch อันนี้ radial nerve นะ แต่มาเป็น superficial branch อันนี้คือกล้ามเนื้อ extensor carpi radialis เพราะฉะนั้นมันก็จะเลี้ยงตรงนี้
อืม
กับ
แล้วก็แยกให้ lateral cutaneous antebrachial nerve ไม่ได้หา อันนั้นไม่ได้หา
ช็อกแป๊บ
ต่อไปจากเมื่อกี้ที่แตกให้ superficial branch ก็เป็น
อ่ะ deep branch
deep branch
Deep branch คือก้อนนี้
เลี้ยงอะไรอ่ะ
มันอยู่ระหว่าง brachialis muscle กับ
อยู่ระหว่าง brachialis
extensor carpi radialis
อ่า
นี่ก็คือตรงนี้เข้ามาตรงนี้
อ๋อ อ่ะ เอาใหม่ อันนี้ radial
radial nerve ที่มาทาง
nerve
lateral นะ
แล้วเจออะไรก่อน
เรา เจอ superficial branch ไปเลี้ยง extensor carpi radialis
แล้วก็ deep branch
กับ deep branch อยู่ระหว่าง brachialis muscle กับ extensor carpi radialis
โอเค
ต่อมา ulnar nerve
กลับมาทางด้าน medial มาดู ulnar nerve กัน
Ulnar nerve
ulnar nerve อ่ะ จะไปตรงบริเวณข้อศอก แล้วก็แยกให้อันแรกคือ
ข้อศอก
caudal cutaneous antebrachial nerve เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ
นี่
ไปเลี้ยงผิวหนังด้านหลังของขาหน้า
นี่ด้านหลังของขาหน้า
เลี้ยงผิว
เออ
โอเค
แล้วก็ตัวมันเองก็จะแทรกไปตามกล้ามเนื้อ
นี่ตัวมันเองก็จะแทรกมาตามกัน
ulnar nerve ก็จะเรียกมันก็เป็นชื่อหลักของมันก็คือ ulnar nerve เหมือนเดิม
แทรกไปตามกล้ามเนื้อลงขา ทางด้านล่าง
เสร็จแล้วพอไปถึงด้านล่าง
แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ
ก็จะมีการแยกเป็น dorsal branch กับ palmar branch ต่อไป
จบไหม จบยัง
เออ